แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถ Toyota Corolla Altis ปี 2025 ความยาวประมาณ 1,400 คำสำหรับใช้ในช่อง Mk Auto Review โดยไม่มีหัวข้อไม่มีแบ่งซีนและไม่กล่าวชื่อช่องในตัวเนื้อหา สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ซีดานยอดนิยมอย่าง Toyota Corolla Altis รุ่นปี 2025 รถรุ่นนี้ยังคงความเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Toyota มาอย่างยาวนาน ด้วยจุดเด่นด้านความทนทานความประหยัดและคุณภาพการประกอบที่ไว้ใจได้ ปี 2025 นี้ Toyota ได้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในพร้อมเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้สอดรับกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ วันนี้เราจะพาไปดูทั้งดีไซน์สมรรถนะระบบภายในและราคากันอย่างละเอียดครับ เริ่มจากภายนอก Toyota Corolla Altis 2025 ยังคงเส้นสายการออกแบบที่เรียบหรู แต่แฝงความสปอร์ตมากขึ้นโดยเฉพาะด้านหน้าที่มีการปรับกระจังหน้าใหม่ให้มีความกว้างและมีลวดลายแบบตาข่ายที่ดูทันสมัยโคมไฟหน้าเป็นแบบ LED ทั้งระบบพร้อม Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูหรูและทันสมัยยิ่งขึ้น กันชนหน้ามีการออกแบบใหม่ให้มีมิติมากขึ้น ช่องดักลมด้านล่างถูกขยายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนและเสริมลุคสปอร์ต ด้านข้างของตัวรถยังคงเส้นสายที่ดูสะอาดตา มือจับประตูและกระจกมองข้างถูกตกแต่งด้วยโครเมียมในรุ่นสูงสุดให้ความหรูหราสมราคากระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16-17 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยช่วยเสริมความลงตัวให้กับตัวรถอย่างดี ด้านท้ายของ Corolla Altis 2025 มาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมด้วยเส้นโครเมียมกลางฝากระโปรงหลัง เพิ่มความหรูหราและเป็นเอกลักษณ์ กันชนท้ายถูกออกแบบให้เรียบเนียนรับกับเส้นสายของตัวรถปลายท่อไอเสียซ่อนอยู่ใต้กันชน เพื่อความเรียบร้อยโดยรวมแล้วรูปลักษณ์ของ Corolla Altis 2025 ดูเรียบหรูแต่ไม่ธรรมดาเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เข้ามาดูในห้องโดยสาร Toyota Corolla Altis 2025 ยังคงเน้นความเรียบง่ายแต่หรูหรา ด้วยโทนสีภายในที่มีให้เลือกทั้งสีดำและเบจพร้อมวัสดุตกแต่งแบบ soft touch บริเวณคอนโซลหน้าและแผงประตูพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงระบบโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เบาะนั่งคู่หน้าให้การรองรับที่ดี ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับในรุ่นสูงสุด วัสดุเบาะเป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพดีที่ให้สัมผัสนุ่ม พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยเฉพาะเบาะหลังที่นั่งได้สบายแม้เดินทางไกล พื้นที่วางขากว้างและมีพนักพิงศีรษะทั้ง 3 ตำแหน่ง หน้าจอ Infotainment ตรงกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อกับระบบเสียงลำโพง 6 ตัวให้คุณภาพเสียงคมชัดการวางปุ่มควบคุมต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวกระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้ายขวามีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และพอร์ตชาร์จ USB สำหรับทุกที่นั่ง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลบางส่วน พร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ TFT ขนาด 7 นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลาย เช่นการแสดงข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ระยะทางระบบเตือนต่างๆ และระบบนำทางในบางรุ่น หนึ่งในจุดเด่นของ Corolla Altis 2025 คือความเงียบภายในห้องโดยสารซึ่ง Toyota ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก มีการใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อแผงประตูและใต้พื้นรถทำให้การโดยสารเงียบสบายแม้ในความเร็วสูง พูดถึงสมรรถนะ Corolla Altis 2025 มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร และรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับรุ่น 1.6 ลิตร ให้กำลังประมาณ 125 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ส่วนในรุ่นไฮบริดให้กำลังรวม 122 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ eCVT ที่ให้ความเงียบในการขับขี่และการตอบสนองที่ดี การควบคุมของ Corolla Altis 2025 ถือว่าทำได้ดีมากพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลในการโดยสาร เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและขับทางไกล ในด้านระบบความปลอดภัย Corolla Altis 2025 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่ให้มาในรุ่น Hybrid Top ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยอ่านป้ายจราจรและไฟสูงอัตโนมัติ ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีระบบกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบเบรก ABS พร้อม EBD และ BA ถุงลมนิรภัย 7 จุด และโครงสร้างนิรภัย GOA ที่เป็นมาตรฐานของ Toyota ช่วยปกป้องผู้โดยสารอย่างดีในทุกสถานการณ์ ในเรื่องของราคา Toyota Corolla Altis 2025 เปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 894,000 บาทสำหรับรุ่น 1.6 ลิตร และสูงสุดที่ประมาณ 1,139,000 บาทสำหรับรุ่นไฮบริด Premium Safety โดยราคานี้รวมออปชั่นที่หลากหลายและระบบความปลอดภัยขั้นสูง เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดถือว่า Corolla Altis ยังคงให้ความคุ้มค่าในระยะยาว ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่อปีก็ไม่สูง ชิ้นส่วนอะไหล่มีให้เลือกหลากหลาย เข้าถึงง่าย และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง 10 ปีหรือ 250,000 กิโลเมตร และรับประกันรถใหม่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่หลายคนตัดสินใจเลือก Corolla Altis โดยสรุป Toyota Corolla Altis 2025 เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่หรูหรา ภายในที่กว้างขวางและเงียบสบาย สมรรถนะที่ประหยัดและขับดี หรือระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยครบครัน หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ใช้งานได้ทุกวัน ค่าบำรุงรักษาไม่แพง และมีความมั่นใจในคุณภาพ Corolla Altis รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไป หากคุณต้องการฉบับภาษาอังกฤษหรือเพิ่มรายละเอียดเชิงเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน ผมสามารถจัดให้เพิ่มเติมได้นะครับ